สวัสดี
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 ครับ
ครับ
ค่ะ ดิฉันนางสาวยลดาชาวไทย นักวิชาการเงินและบัญชีปฏิบัติการค่ะ
กับผมนายวีรศักดิ์เหล่าบัวนักวิชาการคลังปฏิบัติการครับ
ครับผมนาย Guntheephat Prachimthit นักวิชาการคลังครับ
ค่ะ วันนี้นะคะพวกเรามาจากสำนักงานคลังจังหวัดบึงกาฬค่ะ ได้รับมอบหมายจากท่านคลังชาญวุฒิศรีเครือ คลังจังหวัดบึงกาฬ ให้มาบอกเล่าข้อมูลข่าวสารดีๆ เกี่ยวกับโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี 2567 ค่ะ กลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และกลุ่มผู้พิการนะคะ ก่อนอื่นดิฉันจะขออธิบายถึงวัตถุประสงค์ของโครงการดังนี้นะคะ ตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 17 กันยายน 2567 ที่ผ่านมา คณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบ โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี 2567 ผ่านกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และผู้พิการ โดยมีวัตถุประสงค์คือ 1. เพื่อบรรเทาค่าครองชีพ และเพิ่มศักยภาพของผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และ 2. เพื่อให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ให้มีโอกาสเข้าถึงการใช้จ่ายที่จำเป็น และเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้พิการ ให้มีความมั่นคงทางเศรษฐกิจและสังคม อีกทั้งนะคะ ยังช่วยเพิ่มการบริโภคที่จะสร้างเม็ดเงินหมุนเวียนในระบบและกระตุ้นเศรษฐกิจภาพรวมของประเทศในช่วงปลายปี 2567 จำนวน 10,000 บาทต่อคนค่ะ ลำดับถัดไป ดิฉันจะขออธิบายถึงกลุ่มผู้มีสิทธิ์ การได้รับสิทธิ์ วันที่ได้รับเงิน และช่องทางการรับเงิน โดยแบ่งกลุ่มผู้มีสิทธิ์ออกเป็น 2 กลุ่มใหญ่ๆ คือ 1. กลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และ 2. กลุ่มผู้พิการ โดยจะขอให้เจ้าหน้าที่อีก 2 ท่านเป็นผู้ช่วยอธิบายค่ะ เชิญคุณวีรศักดิ์ชี้แจงรายละเอียดกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะ
ครับผมสำหรับกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับผมจะได้รับเงินตามโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี 2567 นะครับผมจำนวน 10,000 บาทต่อคน โดยมีเงื่อนไขดังนี้นะครับผู้ที่ได้รับสิทธิ์ตามโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐจะ ที่ได้ดำเนินการยืนยันตัวตน eKYC ภายในวันที่ 31 สิงหาคม 2567 นะครับผมย้ำอีกครั้งนะครับผมจะต้องยืนยันตัวตนภายในวันที่ 31 สิงหาคมเท่านั้นนะครับ ที่จะได้รับเงินจำนวน 10,000 บาทผ่านบัญชีธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์ด้วยหมายเลขบัตรประชาชนนะครับตัวนี้จะได้ทุกธนาคารนะครับผมที่ผูกพร้อมเพย์นะครับผมโดยกรมบัญชีกลางจะแบ่งวันโอนเงินเป็นดังนี้นะครับผม ผู้ที่มีสิทธิ์ยืนยันตัวตนภายในวันเวลาที่กำหนดนะครับผมที่มีหมายเลขบัตรประชาชนลงท้ายด้วยหมายเลข0จะได้รับเงินภายในวันพุธที่ 25 สิงหาคม 2567 นี้ และก็สำหรับผู้ที่มีสิทธิ์และมีหมายเลขบัตรประชาชนที่ลงท้ายด้วยหมายเลข 1 2 และ 3 จะได้รับเงินในวันพฤหัสบดีที่ 26 สิงหาคมนี้นะครับผม และ 3 ผู้มีสิทธิ์ที่ยืนยันตัวตนและมีหมายเลขบัตรประชาชนที่ลงท้ายด้วยหมายเลข 4 5 6 และ 7 จะได้รับเงินภายในวันศุกร์ที่ 27 กันยายนนี้ครับผม และสุดท้ายนะครับผมผู้ที่มีสิทธิ์ที่ยืนยันตัวตนและมีหมายเลขบัตรประชาชนที่ลงท้ายด้วยหมายเลข 8 และหมายเลข 9 นะครับผมจะได้รับเงินในวันจันทร์ที่ 30 สิงหาคมนี้ครับผม
ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตแก้ไขข้อมูลสักเล็กน้อยนะคะก็คือ ผู้มีสิทธิ์นะคะที่ ได้ยืนยันตัวตนภายในกำหนดระยะเวลาตามที่คุณวีรศักดิ์ได้ชี้แจงก็คือวันที่31สิงหาคมนะคะก็จะเป็นการแบ่งช่วงวันในการโอนเงินนะคะเนื่องจากว่ากรมบัญชีกลางอะค่ะไม่สามารถโอนเงินได้ใน1วันได้เกินกว่าจำนวน transaction ที่กำหนดไว้อะนะคะก็คือผู้มีสิทธิ์ที่ยืนยันตัวตนภายในกำหนดระยะเวลาแล้วก็มีบัตร ประชาชนที่ลงท้ายด้วยหมายเลข0นะคะก็จะได้รับเงินในวันพุธที่จะถึงนี้นะคะก็คือวันที่25กันยายนค่ะถ้าเป็นหมายเลขบัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลข1เลข2เลข3อย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นวันพฤหัสที่26กันยาแล้วก็ เลขหมายเลขบัตรประชาชนที่ลงท้ายด้วยเลข4 5 6และ7นะคะจะได้รับเงินในวันศุกร์ที่27กันยายนและสุดท้ายคือผู้ที่มีหมายเลขบัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลข8และเลข9นะคะจะได้รับเงินในวันจันทร์ถัดไปนะคะคือวันที่30กันยายนนะคะก็เดี๋ยวขออนุญาตสอบถามคุณวีรศักดิ์เพิ่มเติมนะคะแล้วถ้าเป็นกลุ่มผู้มีสิทธิ์ที่ยืนยันตัวตนภายในกำหนดระยะเวลาแล้วแต่ว่าไปดำเนินการผูกพร้อมเพย์ไม่ทันแบบนี้จะยังได้รับสิทธิ์อยู่ไหมคะ
ยังได้รับสิทธิ์แน่นอนครับคุณยลดา โดยกรมบัญชีกลางนะครับจะได้กำหนดวันที่จ่ายเงินเพิ่มเติมซ้ำอีก3รอบนะครับก็คือพูดง่ายๆก็คือถ้าเราโอนครั้งแรกไม่ได้นะครับผมเราก็จะมีการโอนซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ก็คือทั้งนี้นะครับผู้มีสิทธิ์จะต้องเร่งดำเนินการการผูกพร้อมเพย์ด้วยนะครับคือเราจะต้องไปเช็คตัวเองนะครับว่าถ้ารอบแรกเราไม่ได้อะเหตุผลเราเกิดจากอะไรนะครับผม ก็คืออาจจะถ้ายังไม่ผูกพร้อมเพย์ก็ต้องไปผูกพร้อมเพย์นะครับโดยกรมบัญชีกลางนะครับผมจะโอนเงินให้อีก3ครั้งจะต้องไปผูกพร้อมเพย์ภายใน3วันทำการนะครับผมก่อนที่จะโอนเงินนะครับผมโดยครั้งแรกนะครับถ้าสมมติวันที่25 26 27แล้วก็วันที่30นี้ถ้าเรายังไม่ได้รับเงินนะครับผมก็ขอให้ผู้ที่ได้รับสิทธิ์นะครับไปผูกพร้อมเพย์ให้แล้วเสร็จภายในวันที่19ตุลาคม2567นะครับผมก็จะได้รับเงินโอนในรอบซ้ำครั้งที่1นะครับภายในวันที่22ตุลาคม2567ครับผม ถ้าหากครั้งแรกเรายังไม่ได้อีกนะครับผมครั้งที่2นะครับผมกรมบัญชีกลางก็จะโอนซ้ำอีกครั้งนะครับ ก็ภายในวันที่ 19 พฤศจิกายนนะครับผมซึ่งจะได้รับเงินโอนในรอบวันที่ 22 พฤศจิกายน 2567 ครับผม และครั้งสุดท้ายนะครับผมถ้าหากว่ายังไม่ได้รับการโอนเงินอีกนะครับผมก็ขอให้ประชาชนทุกท่านนะครับไปผูกพร้อมเพย์ในวันที่ 17 ธันวาคมนะครับผม 2567 ก็จะได้รับเงินในรอบโอนซ้ำครั้งสุดท้ายภายในวันที่ 20 ธันวาคมครับผม แล้วก็หลังจากนี้นะครับเมื่อกำหนดการโอนซ้ำ3รอบแล้วนะครับจะยุติการจ่ายเงินให้แก่กลุ่มเป้าหมายและถือว่ากลุ่มเป้าหมายนั้นไม่ประสงค์ได้รับเงินภายใต้โครงการนี้นะครับผม
ค่ะอย่างนั้นแล้วก็คงจะต้องแจ้งกับผู้มีสิทธิ์ที่ไปผูกพร้อมเพย์ไม่ทันในวันเมื่อวานที่เป็นวันสุดท้ายนะคะว่า ไม่ต้องตระหนกตกใจไปนะคะเพราะว่ากรมบัญชีกลางของเราอะค่ะยังมีรอบแก้ตัวให้อีก3ครั้งเลยนะคะแต่ว่าเพื่อที่จะให้ผู้ที่มีสิทธิ์ได้นำเงินไปใช้จ่ายก็คงจะต้องขอความร่วมมือให้ผู้มีสิทธิ์ที่ได้ยืนยันตัวตนไว้แล้วเร่งดำเนินการผูกพร้อมเพย์ให้ทันภายในวันที่19ตุลาคมเพื่อรองรับการรับเงินในวันที่ 22 ตุลาคมต่อไปค่ะ ทั้งนี้นะคะ หากกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เป็นผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไป ไม่สามารถเดินทางไปธนาคารได้ด้วยตนเอง ก็สามารถให้ผู้ดูแลยื่นหนังสือให้ความยินยอมโอนเงินเข้าบุคคลอื่นได้เช่นเดียวกันค่ะ โดยสามารถติดต่อขอแบบฟอร์มและยื่นหนังสือได้ที่สำนักงานคลังจังหวัดบึงกาฬค่ะ สำหรับช่วงหน้าเรากลับมาพบกับรายละเอียดของกลุ่มผู้พิการโดยคุณ Guntheephat ช่วงหน้าค่ะ
ครับเรากลับเข้ามาต่อ กันในกลุ่มของผู้พิการนะครับสำหรับโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี 2567 นะครับตรงนี้สำหรับกลุ่มผู้พิการนะครับซึ่งผมจะแบ่งออกเป็น2กลุ่มนะครับเพื่อความเข้าใจง่ายนะครับของประชาชนนะครับโดยกลุ่มแรกนะครับกลุ่มผู้พิการที่มีบัตรผู้พิการนะครับและกลุ่มที่2นะครับสำหรับผู้พิการที่ไม่มีบัตรผู้พิการนะครับสำหรับกลุ่มแรกนะครับผู้พิการที่มีบัตรผู้พิการนะครับต้องเป็นบัตรที่ยังไม่หมดอายุนะครับณวันที่31สิงหาคม 2567 นะครับตรงนี้ท่านจะได้รับสิทธิ์ตามโครงการแน่นอนครับซึ่งการโอนนะครับก็จะโอนผ่านบัญชีของ ผู้พิการนะครับโดยบัญชีของผู้รับเบี้ยผู้พิการนะครับในวันที่25กันยายน 2567 นะครับก็คือในวันพุธที่จะถึงนี้เองนะครับโดยท่านไม่ต้องดำเนินการไปผูกพร้อมเพย์ที่ธนาคารนะครับให้เกิดความยุ่งยากหรือความสับสนนะครับตรงนี้ทางกรมบัญชีกลางนะครับจะโอนเข้าบัญชีของผู้พิการโดยตรงให้ท่านเลยครับ
ค่ะขอสอบถามเพิ่มเติมนะคะแล้วกรณีที่ผู้พิการนะคะรับเบี้ยความพิการนั้นผ่านบัญชีผู้ดูแลหรือว่ารับเป็นเงินสดผ่านอบตหรือว่าเทศบาลล่ะคะกลุ่มบุคคลเหล่านี้จะยังได้รับเงินอยู่หรือเปล่าคะ
ครับได้รับสิทธิ์แน่นอนครับ กรณีที่ผู้พิการนะครับรับเบี้ยผ่านบัญชีของผู้ดูแลนะครับตรงนี้ทางกรมบัญชีกลางนะครับก็จะโอนเงินผ่านบัญชีของผู้ดูแลให้โดยตรงเลยครับสำหรับกลุ่มผู้พิการนะครับที่รับเบี้ยเป็นเงินสดนะครับรับผ่านอบตนะครับที่ท่านรับนะครับทางกรมบัญชีกลางนะครับก็จะโอนเงินเข้ากับเทศบาลนะครับอบตนะครับในวันที่ 25 กันยายนนี้เช่นกันครับโดยทางอบตและก็ทางเทศบาลนะครับจะนำเงินสดนะครับจ่ายให้ท่านอีกครั้งหนึ่งครับ
อย่างนั้นแล้วแสดงว่ากลุ่มผู้พิการนะคะขอเพียงแค่บัตรพิการนั้นไม่หมดอายุภายในวันที่ 31 สิงหาคม 2567 ก็รอรับเงิน 10,000 บาทได้อย่างแน่นอนเลยใช่ไหมคะ
ครับใช่แล้วครับท่านไม่ต้องกังวลนะครับว่าท่านจะไม่ได้รับสิทธิ์ในโครงการนะครับก็ขออย่างน้อยนะครับท่านบัตรของท่านไม่หมดอายุนะครับก่อนวันที่31สิงหานะครับถ้าหากบัตรของท่านหมดอายุนะครับให้ดำเนินการดังนี้นะครับซึ่ง กรมบัญชีกลางนะครับก็มีกำหนดนะครับการโอนซ้ำให้กับท่านนะครับโดยแบ่งเป็น3รอบนะครับสำหรับรอบแรกนะครับให้ท่านดำเนินการต่ออายุบัตรผู้พิการนะครับให้แล้วเสร็จนะครับภายในวันที่10ตุลาคมนะครับซึ่งการโอนซ้ำรอบแรกนะครับก็ท่านจะได้รับเงินนะครับในวันที่21ตุลาคม2567นะครับ สำหรับ ท่านใดที่ต่ออายุบัตรไม่ทันในรอบแรกนะครับเราก็ยังมีรอบ2ให้นะครับโดยท่านต้องต่ออายุบัตรผู้พิการนะครับให้แล้วเสร็จภายในวันที่12พฤศจิกายนนะครับ ในการโอนครั้งที่2นะครับท่านจะได้รับเงินในวันที่21พฤศจิกายนนะครับสำหรับครั้งสุดท้ายนะครับครั้งที่3นะครับให้ท่านดำเนินการต่ออายุบัตรผู้พิการนะครับให้แล้วเสร็จภายในวันที่3ธันวาคมนะครับซึ่งท่านจะได้รับเงินนะครับ ภายในวันที่19ธันวาคมครับ2567นะครับ
ค่ะดิฉันขอสรุปกลุ่มผู้พิการนะคะที่บัตรพิการหมดอายุก่อนวันที่ 31 สิงหาคม 2567 ค่ะว่าจะต้องเร่งดำเนินการต่ออายุบัตรผู้พิการนั้นให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 3 ธันวาคมเพื่อรองรับเงิน 10,000 บาทที่จะโอนเข้าบัญชีที่ประสงค์รับเบี้ยความพิการแบบนี้ถูกต้องไหมคะ
ครับถูกต้องแล้วครับสำหรับแล้วก็เป็นกลุ่มสุดท้ายนะครับที่ผมยังไม่เอ่ยถึงนะครับก็คือกลุ่มผู้พิการนะครับที่ไม่มีบัตรผู้พิการนะครับแต่มีข้อมูลการขอรับเบี้ยนะครับณวันที่31สิงหาคม2567นะครับตรงนี้ขอให้ท่านเร่งดำเนินการขอมีบัตรผู้ประจำตัวผู้พิการนะครับเพื่อรับเงิน 10,000 บาทตามโครงการนะครับผ่านช่องทางบัญชีที่ท่านขอรับเบี้ยผู้พิการนะครับ ทางนี้นะครับการโอนซ้ำนะครับก็จะเหมือนกับรอบปกตินะครับที่ ทางกรมบัญชีกลางโอนเงินให้ท่านไม่สำเร็จนะครับ ก็ขอให้ท่านนะครับ ไปดำเนินการต่ออายุบัตรให้เรียบร้อยนะครับ ย้ำนะครับว่า ท่านจะต้องต่ออายุผู้พิการนะครับ และก็ดำเนินการขอมีบัตรผู้พิการนะครับ ให้แล้วเสร็จก่อนวันที่ 3 ธันวาคมนี้นะครับ
ครับผมแล้วก็ขออนุญาตแจ้งข้อมูลเพิ่มเติมนะครับผมสำหรับกลุ่มผู้พิการนะครับที่มีบัตรประจำตัวผู้พิการอยู่แล้วแล้วก็ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะครับผมแสดงว่าท่านนั้นเป็นบุคคลที่มี2สิทธิ์นะครับผมดังนั้นแล้วกรมบัญชีกลางนะครับผมจะยึดจากสิทธิ์หลักของผู้พิการเป็นอันดับที่1นะครับผมจากนั้นนะครับผมสิทธิ์ของผู้ถือบัตรสวัสดิการจะถูกจัดไปอยู่ที่อันดับที่2นะครับหากผู้พิการที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับและเป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่เขากำหนดไว้นะครับก็ไม่จำเป็นนะครับที่จะต้องไปดำเนินการผูกพร้อมเพย์ ด้วยหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนแต่อย่างใดนะครับผมเพราะว่ากรมบัญชีกลางนะครับผมจะโอนเงินเข้าบัญชีที่รับเบี้ยคนพิการโดยตรงเลยครับผม
ค่ะสำหรับสุดท้ายนี้นะคะ หากท่านผู้ฟังที่ยังมีข้อสงสัยหรือว่าพบปัญหาในการดำเนินการเพื่อขอรับสิทธิ์ตามโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี 2567 ในครั้งนี้ ขอให้ท่านผู้ฟังติดต่อได้ที่สำนักงานคลังจังหวัดบึงกาฬหรือสามารถโทรสอบถามกับเจ้าหน้าที่ เพื่อให้เจ้าหน้าที่ได้ช่วยแนะนำหาทางแก้ไขปัญหาเป็นรายบุคคล ได้ที่เบอร์โทร 042-492-491 อีกครั้งนะคะ 042-492-491 เนื่องจากในบางกรณีอาจจะต้องดำเนินการแก้ไขที่แตกต่างกันออกไป ดังนั้นการโทรสอบถามเจ้าหน้าที่ หรือเข้าไปพบเจ้าหน้าที่เพื่อความชัดเจนของข้อมูลจะดีกว่าค่ะ ทางเจ้าหน้าที่ยินดีให้บริการเป็นอย่างยิ่ง สำหรับวันนี้พวกเราสำนักงานคลังจังหวัดบึงกาฬขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ